ปกนะทีนี้ให้นักเรียนวัดที่คอหน้าและคอหลัง เรามาทำชิ้นหน้าก่อนนะ ให้วัดความยาวนะคะ ก่อนอื่น เส้นกลางหน้านะ วัดเข้าไปก่อนตำแหน่งของปกวัดเข้าไปที่1เซน ได้เท่าไหร่ได้แล้วขีดไว้ นี่นะคะ ขีดไว้ก่อนนะ ทีนี้วัดความยาวของปก จากจุดที่เราขีดนะ ของครูชิ้นหน้าได้อยู่ที่12คอหน้าของครูอยู่ที่12เซนนะ เสร็จเรียบร้อยมาวัดที่คอหลัง วัดจากเริ่มต้นจากตรงนี้เลยวัดไปเลย ได้8คอหลังของครูได้8 12บวก8เท่ากับ20เซน ครูเขียนไว้ก่อนนะ ต่อไปนะคะเศษกระดาษที่มันเหลือๆจากการตัดชิ้นหน้าและชิ้นหลัง นะคะ แบบนี้ พับครึ่ง ตรงนี้นะ ตรงนี้เรียกว่าสันทบ ของครูคอหน้า อยู่ที่12เซน คอหลังที่ครูวัดได้ อยู่ที่8เซนนะคะ12บวก8เท่ากับ20เซน เราจะ ใช้สันทบตรงนี้เลย ขีดเส้นยาว เท่ากับ คอหน้าบวกคอหลังของครูได้20เซนครูขีดจากสันทบตรงนี้มา20เซน ให้ต่อกันเป็นจุดที่ครูให้เป็นจุดที่25นะคะต่อ จากชิ้นหลังเมื่อกี้เลย25ตรงนี้นะคะคือความยาวของทั้งคอหน้าคอหลังทีนี้เราจะมาแบ่ง ปกหน้าปกหลังโดยเราจะแบ่งคอหลังของครูอยู่ที่8เซนครูวัดเข้ามา8เซน เป็นตำแหน่งของคอหลังตรงนี้ให้ตรงนี้คือจุดที่26ต่อไปเราจะมาทำจุดที่27ให้วัดจากจุดที่25ความสูงนะคะเท่ากับคอหลังนะของครู8เซน8เซนใช่ไหมครูก็วัดขึ้นมา8เซน ให้ตรงนี้เป็นจุดที่27 อ่ะครูขอหมุนกระดาษเขียนไว้ก่อน ความสูง 8 เซน แบบนี้ จากจุดที่ 25 นะคะ วัดขึ้นไป 1.5 เซน 1.5 เซน จุดที่ 28 เดี๋ยวครูตรงนี้เป็น 1.5 เซนนะ 1.5 เซน ทีนี้นะคะเราจะมาทำความกว้างของปกเสื้อ ให้วัดจากจุดที่ 28 27 ไปหา 28 ของครูได้อยู่ที่ 6.5 ครูมาวัดเส้นสันทบตรงนี้ 6.5 เท่ากัน ได้ 6.5 ตรงอยู่ตรงตำแหน่งไหนให้ขีดติ๊กไว้ก่อนนะคะ ให้เป็นอ่ะจุดที่ 29 ตรงนี้นะ 6.5 เซนนี่นะ 6.5 เซน ขีดเส้นปก ขีดเส้นปกนะ1จากจุดที่ 28 นะคะ มาหาจุดที่ 26 ใช้ไม้บรรทัดปากนกแก้วแบบนี้ วางแล้วก็ขีดเส้น จากจุดที่ 27 ไปจุดที่ 29 นะคะ ได้แล้วตรงนี้เราก็จะสูงเท่ากัน 6.5 เซน เท่ากับด้านนี้เลย ตรงนี้คือปกเสื้อของเรานะคะ ได้เรียบร้อยแล้ว